ได้มาไหมได้มาไหม
โอ้ยได้ยังไง
ไหน ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
อ๋อลงมาแล้ว
เดี๋ยว
ก็จองอะไรดิ จองอะไรนี่ เรื่องต้องดีกันแล้ว เดินมือว่ามึงไม่เจอ
เดี๋ยวอยู่ในอยู่ใน
อะไรยังเลย
ใช่ก่อน อาจารย์ถ่ายก่อน
เป็นไงยังครับ เคยเจอมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เคยเลยจ้า
อาจารย์เป็นอะไรเนี่ยอันนี้
เย็นเย็นเอาไปเก็บก็ไป
เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวนะครับ
ค่ะ ไม่เคยเห็นที่ นี่อายุนี่เลยค่ะ40 กว่าปีเลยไม่เคยเห็นว่าฝนตกเป็นน้ำแข็ง ได้ยินเดี๋ยวข้าวบ้านเพื่อนเขาแต่ว่าบ้านเองไม่เคยเห็นเนี่ยเพิ่งบอกกันเลยค่ะ
ถึงรู้สึกมันผือมั้งครับแปลกประหลาดใจอะไรมันมี
แปลกประหลาด ถ้าว่าเป็นการดีมันดีใจว่าฝนตกเป็นปนีแต่ว่าโอ้ยเป็น ร่างลายไม่เนาะ เกี่ยวกับเรื่อง ลูกเห็บตกอะไรพวกนี้ โอ้ยอยากเป็นของไม่ดี
กินด้วย เมื่อกี้ เหตุการณ์เนี่ยเป็นไงบ้างกับพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆเราพอลูกเห็บตกเนี่ยเขารู้สึกกันบ้างครับ
ไปไหนกันทำอะไรกันตอนนั้น
เก็บลูกเห็บ
<laughs> เอ๊ะทำไมตัวเปียกแบบนี้เลยครับ
ตากฝน
ตากฝนมานะครับนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมของเด็กๆนะครับในพื้นที่ของเราครับ เราได้ลองกินบ้างไหมครับเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับรสชาติครับ
เย็น
เย็น